แนวทางการพัฒนาเกษตรอินทรีย์เพื่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตร จากการที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการผลักดันเกษตรอินทรีย์เป็นวาระแห่งชาติ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานหลักในการกำหนดนโยบาย และแผนปฏิบัติการด้านเกษตรอินทรีย์ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ซึ่งถูกจัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางในการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ของประเทศ โดยพื้นที่เกษตรอินทรีย์ในปีงบประมาณ 2568 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง มีพื้นที่เกษตรอินทรีย์รวม 201.59 ไร่ 91 แปลง และจำนวนเกษตรกร 89 ราย โดยจังหวัดสงขลามีพื้นที่มากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 43.12 ของพื้นที่ทั้งหมดในภาคใต้ตอนล่าง จะเห็นได้ว่าในปี 2568 พื้นที่เกษตรอินทรีย์มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดพัทลุง ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ระหว่างการตรวจแปลงใหม่ และผลการตรวจส่วนใหญ่จะยกเลิกแปลงจาก CC และบันทึกผลจาก CC ไม่ผ่าน สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร จัดทำโครงการศึกษาแนวทางการพัฒนาในการสร้างโอกาส เพิ่มรายได้ และความยั่งยืนการเกษตร โดยมีเป้าหมายที่จะศึกษา 3 กิจกรรม ซึ่งการศึกษาแนวทางการพัฒนาเกษตรอินทรีย์เพื่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นหนึ่งในนั้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกร ที่มีการผลิตและจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ มีข้อมูลไปใช้ในการวางแผน การจัดการผลผลิตเกษตรอินทรีย์ และผลิตภัณฑ์ของตนเอง ให้สอดคล้องกับความต้องการบริโภคของนักท่องเที่ยว ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐทั้งในและนอกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีข้อมูลไปใช้ในการกำหนดนโยบาย แนวทาง หรือมาตรการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร และสถาบันเกษตรกร พัฒนาเกษตรอินทรีย์ เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 9 ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเพื่อนำมาใช้ในการศึกษาแนวทาง และรูปแบบการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ เพื่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตรใน 3 จังหวัดได้แก่ สวนเกษตรทองคำ ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง มีการปลูกพืชแบบผสมผสาน ทั้งผักสวนครัว กล้วยหอม ไข่ไก่ ปุ๋ยหมัก น้ำหมัก ช่องทางการจำหน่ายสินค้าจะมีทั้งผ่านสื่อออนไลน์ Facebook LINE และจำหน่ายที่สวนโดยตรง วิสาหกิจชุมชนบ้านควนสุขภาวะ บ้านควนเวลเนสฟาร์ม ตำบลบ้านควน อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ปลูกพืชแบบผสมผสาน ผักสวนครัว ผักสลัด ไข่เป็ด ไข่ไก่ เห็ด สินค้าส่วนใหญ่จะนำไปจำหน่ายที่ร้านทางเลือก ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ในรูปแบบผลผลิต และแปรรูปเป็นอาหารพร้อมรับประทาน และบางส่วนมีการจำหน่ายที่สวนโดยตรง ฟ้าใสฟาร์มออร์แกนิก ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ปลูกพืชแบบผสมผสาน ทั้งผักสวนครัวและสมุนไพร มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น สบู่ ยาสีฟัน โลชั่น ยาหม่อง น้ำยาล้างจาน ยาสระผม ช่องทางการจำหน่ายสินค้าจะมีทั้งผ่านสื่อออนไลน์ Facebook LINE ที่สวนโดยตรง และสถานที่ต่างๆ เช่น ตลาดสินค้าเพื่อสุขภาพ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี จังหวัดสตูล โดยพื้นที่ทำเกษตรอินทรีย์ทั้ง 3 แห่งนี้ เกิดจากความตั้งใจของเจ้าของฟาร์มที่มีความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อในการทำเกษตรแบบธรรมชาติ ไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมี เพียงเพื่อให้ตนเองและครอบครัวมีสุขภาพที่ดี จนประสบความสำเร็จ เป็นที่รู้จักของคนทั้งในและนอกพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงานอีกด้วย